ฟังอันพวกเกี่ยวกับเรื่องต้นเหตุแห่งกรรมแล้วก็วิบากแห่งกรรมจึงเรียกว่าต้นเหตุผลกรรม เออพวกที่ได้ไปเกิดอยู่ที่ในเอิ้นว่าสัตถันตรกัป เออพวกที่ไปเกิดในสถานที่ที่มีสงครามมากๆอดอยากเป็นโรคจังซี่ล้วนแล้วแต่มีเหตุแห่งกรรมมาทั้งเบิดเด้ วิบากแปลว่าตัวรับบัด สาเหตุของมันคือ ทุกคนเคยเกียรติเคยเกิดเคยเกิดเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาทั้งนั้น บ่ได้แม่นว่ามีแต่พวกเฮาเดี๋ยวนี้เด้ ที่เฮาเห็นเขาสงครามในต่างประเทศเนาะ ในประเทศต่างๆที่เฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละอย่าลืมแล้วพวกคนทั้งหลายเหล่านี้ เคย เผากุฏิพระเคยไล่พระเคยทุบอุแอ่งน้ำของพระเคยแย่งที่ดินวัดเคยใส่ร้ายป้ายสี เกี่ยวกับพุทธศาสนา เคยแย่งชิงหลายๆอย่างเคยดูถูกกล่าวตู่ใส่ร้าย พวกนี้จะได้รับผลกรรมไปจังซั่น พวกเฮาฟังไว้ดีๆเด้บ่ได้แม่นของง่ายเด้อัน พวกเฮาสิได้มาเกิดพบพ้อพระพุทธศาสนาแล้ว อย่าไปเมื่อมีพฤติกรรมจังซั่น ที่เฮาเห็นนั่นเขายิงกันเขาฆ่ากันอยู่ต่างประเทศเห็นบ่ประเทศหยังแน่ล่ะ เออเพราะว่าสิเป็นผู้ละ ทางผู้ละ เห็นเขาฆ่ากันโหดเหี้ยมอำมหิตเฮาเหลียวเบิ่งตอนนี้เฮาสลดใจ เออเฮาน่าสงสาร เฮาว่าโอ้ยจะเอาจิตใจหยังเฮ็ดน้อจังมาฆ่ากันโหดเหี้ยมปานนี้แม่นบ่ ต้นเหตุของมันคือ ทุบอุแอ่งน้ำ ไล่พระจูดกุฏิพระแย่งที่ดินวัดนะ กล่าวตู่ใส่ร้ายพระอริยะเจ้าอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรม บุคคลผู้ถือศีลบุคคลผู้เข้าสู่ฌาน อิทธิบาทภาวนาหยังก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้องกับ เพิ่นนำแนวทางแห่งความจริงแห่งอริยสัจออกมาแสดง นั่นแหละเบิ่งเอิ้นเบิ่งเอาโลด คำว่าสัตถันตรกัปแปลว่าไปเกิดในสถานที่ที่มีสงครามเด้อ เนี่ยมันเป็นตาไปเฮ็ดอยู่บ่ เป็นตาไปไล่เป็นตาไปก้าวตู้เป็นตากไปใส่ร้ายอยู่บ่ อันนั้นแค่เศษกรรมเล็กๆน้อยๆอย่าลืม เศษกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นเขาฆ่ากันตัดหัวยิงหัว ตัดข้อแก้เสื้อผ้าออกทุบตีทำลาย เออ พวกเขาบ่ได้ศึกษามาละเอียดซื่อๆดอกพวกเขาจังบ่ได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ บางคนเคยเผากุฏิของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุบอูแอ่งน้ำเอาขี้ไปใส่เอาน้ำไปโพะ กาวตูใส่ลายแล้วก็ ดึงหมู่คณะพรรคพวกต่างๆมาเข้าข้างตัวเอง เออนั่นแหละถ้าเฮาอ่านหนังสือในธรรมบทนี่ว่าผู้ใดอยากรู้ความรู้มันมาจากไสไปอ่านเอาในหนังสือนั่นแหละ ไล่พระพุทธเจ้าเห็นบ่ที่เฮาได้ยินนางกินจมาในวิกา เออเบิดในตระกูลเจ้าของเอง เออเพิ่นไปบิณฑบาตไล่พระพุทธเจ้าไล่พระสงฆ์ไล่ สาวกของพระพุทธเจ้าอีกต่างหากมันบ่แม่นธรรมดาเด้แนวนั้น เบิ่งของอันนางมาคันธิยะเด้อ นี่เฮาเฮามีในหนังสือไปเทียบว่าต่อไปเขาจะไปเกิดในสถานที่ที่มีสงครามอันโหดร้ายแบบนั้น เพราะความโหดร้ายเขาเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองบ่มีไผสร้างให้ ขนาดจิตสุดท้ายบาดสิตายเด้มาคันธิยะนั่นน่ะพระเจ้าอุเทนฝังมันไว้เครื่องนึงเครื่องแอว เออจุดไฟเผาทั้งเป็น พระพุทธเจ้ามีความกรุณาขนาดใด ไปปรากฏพุทธนิมิตเป็นรูปกายอันสวยงามของพระพุทธเจ้ามันมันเหลียวเห็นในจิตของมันเป็นน้ำบักฮานี่แหละว่าซั่นเบิ่งมันบ่ธรรมดาเด้มันน่าสงสารอยู่ว่าพวกเฮา เออนั่นแหละจึงบอกว่าเบิ่ง ที่เบิ่งข่าวเบิ่งอิหยังมาในเนี่ยเฮาเบิ่งเพื่อความยังความสลดสังเวชให้เกิดในจิตของตัวเองเด้นี่ เฮาบ่ได้เบิ่งว่าเลียโตนหรือบ่เลียโตน เออเอาไว้ก่อนอันนั้นแต่ว่ายังความให้เกิดความสลดสังเวชในต้นเหตุผลกรรม นี่แหละมันมีที่มาเด้อ เออ สมัยสมัยปัจจุบันนี่ก็มีคือบ้านหนองตะไคร้นี่แหละเออไล่พระ ได้รับแน่นอน ยืนยันว่าล้านล้านล้านและเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก บ่บ่มีถอยก็แล้วกันนะมันบ่แม่นธรรมดาเด้ นั่นสิเป็นจังซั่นนั่นแค่เศษกรรมเล็กๆน้อยๆและเขาตายในขณะนั้นจิตสุดท้ายในเขาตายเขาย่อมมีความโกรธย่อมมีความอาฆาตย่อมมีความแค้นเขาคิดว่าเขาสิไปสวรรค์อยู่ว่าซั่น มันมีทาง หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ในมหาอเวจีไปเวียนไปเปลี่ยนมาในนรกนั่นแหละบ่ธรรมดาเด้ ที่แรกคนกลุ่มหนึ่งชักจูงกัน เพื่อสิไล่เบียดเบียนภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย เออบัดนี้ในกลุ่มเดียวกันมีสมัครพรรคพวกหลายเขาแล้วภิกษุสงฆ์องค์นั้นถูกไล่ขับไล่ออกไปปั๊บ พระคองได้ข้องวัดแล้วปุ๊บทะเลาะกันเองนี่แหละเข้าใจบ่บาดนี้เขาสิทะเลาะกันเองแย่งแห่งความเป็นใหญ่ จื่อไว้เด้อเขาสิทะเลาะกันเองคือเฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละทะเลาะกันเองแล้วบาดนี้ เออที่แรกร่วมมือกันในการขับไล่กล่าวตู ใส่ร้าย สำเร็จแล้วต่อมาเมื่อได้คล้องบังหันแล้วปุ๊บจะทะเลาะกันเองเข่นฆ่ากันเองคือเฮาเห็นเดี๋ยวนี้แหละ นั่นแหละตอนแรกก็ไปกลุ่มเดียวกันเป็นน้ำกัน ต่อมานะความคิดเห็นบ่ตรงกันนี่คือต้นเหตุผลกรรมเด้อ ทุกคนเกี่ยวของเกิดมานี่มันเท่าไรแล้วดี อสงไขยกัปนี่บ่ต้องห่วงตะคำว่ากัปนี่มันก็นับบ่ได้แล้วพวกนี้สิอยู่ในเป็นอสงไขยกัป พวกเจ้าแปลออกบ่นี่คำว่าคำว่ากัปนี่ เออ หลุมลึก สิบหกกิโล กว้างและยาวสิบหกกิโลหลุมลึก ร้อยปี คนผู้หนึ่งสิเอาในบักง่ามาถิ่มป๊อกลง ร้อยปีเด้ จนกว่าว่ามันสิเต็มเพียงกันดุจดังเนินเพียงพื้นพอดีเลยนั่นแหละหนึ่งกัปและอสงไขยกัปนั่นมันบ่แม่นแนวนั้นเว้ยนี่เปรียบเทียบ เอากับนั่นนั่น ลงไปในในหลุมสิบหกคือเก่าเอากลับเด้บัดนี้บ่ได้เอาเมียนบักง่าเด้บัดนี้ เออเอากลับเด้ กลับนั่นลงไปจึงสิเป็นหนึ่งอสงไขยกัปบัดนี้เปรียบดุจดังว่ากัปนั้นหนึ่งเมล็ดงาแล้วเอากัปนั้นทิ่มลงไป ร้อยปีจึงเอากัปนั้นทิ่มลงไปในสิบหกนั่นแหละ สิบหก กว้างลึก สิบหกกิโล กว้างยาวแล้วก็ลึกสิบหกกิโลแล้วเอาคำว่ากัปนั่นแหม ปรับกัปนั่นเป็นดุจดังเม็ดงาเนี่ยแหมไปถิ่มลง คิดดีๆเด้อ กว้างลึกสิบหกกิโล กว้างยาวลึกสิบหกกิโล หนึ่งร้อยปีที่มีคนคนหนึ่งเอาในบักงาไปถิ่มใส่จนกว่าว่าสิเต็ม เอิ้นว่าหนึ่งกัปแต่ว่าหนึ่งอสงไขยกัป เอากัปแบบนั้นนะเอาเอาเอาในรอย เอาเอาในรอยปีในบักงาไปถิ่มใส่จนกว่ามันสิเต็มแล้วเอาเปรียบเทียบว่ากัปนั้นดุจดังว่าในบักงามันไปถิ่มใส่ในหลุมลึก นะจึงเรียกว่าหนึ่งอสงไขยกัป เขาสิเวียนอยู่จังสั่นล่ะ ผมจะว่ามันง่ายบ่เป็นตาเฮ็ดอยู่บ่ความกล้าหาญชาญชัยในความเลวมันธรรมดาบ่เออ นั่นแหละเขาจะได้ไปเกิดในสัตถันตรกัปเกิดในสถานที่ที่มีสงคราม ที่แรกคือกันดีๆ อย่าลืม นี่มันเห็นสัตว์นี่แหละบ่ได้ไปเห็นไกลหรอกถือกันดีๆเพราะถ้า ทำลายภิกษุสงฆ์เหล่านั้นแล้วออกไปได้แล้วครับมาผิดกันเองในวัด นั่นแหละต้นเหตุผลกรรมผู้ใดที่มีความละเอียด ขนาดนี้เอาผู้ใดสิกล้าเว้าแบบนี้นะ เออบ่มีผู้ใดมากล้าแจกแจงขนาดนี้เด้ พวกเจ้าฟังไว้โลดยังความสลดใจสังเวชใจตัวเอง เออ นั่นคือเศษกรรมเพียงเล็กน้อยต่อไปก็สิเกิดเป็นคือพวกเอธิโอเปีย อดอยากหิวโซทั้งทั้งที่อาหารอยู่รอบข้างเต็มอยู่เด้แต่ไม่มีปัญญาหากิน เข้าใจบ่นี่บ่มีปัญญาหากินเด้ทั้งทั้งที่ที่มันอยู่ในสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์เลยเออเพราะหยัง มิจฉาทิฏฐิ นะ สิ่งที่ร้ายแรงที่สุด บ่ว่าถ้า หากแม้นอนันตริยกรรมนี่แต่สำนึกได้ในภายหลัง ยังเปรียบไม่ได้เท่ากับมิจฉาทิฏฐิเด้อมีผู้ใดกล้าแจกแจงอันนี้เด้ เออร้ายแรงที่สุดคือมิจฉาทิฏฐิ อนันตริยกรรมอย่างเช่นเทวทัต แต่ว่าสำนึกได้เมื่อภายหลังเขายังมีวันสิ้นสุดเข้าใจบ่นี่ เขายังมีวันสิ้นสุดแม้จะเกิดตกนรกอยู่ในหนึ่งแสนพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็สร้างเขายังมีวันสิ้นสุดว่าต้องเกิดขึ้นมา เออ นั่นแหละ แม้นว่าสิเท่าใดหนึ่งร้อยอสงไขยกัปก็ตาม แต่ว่ายังมีวันสิ้นสุดแต่พวกนั้นไม่มีวันสิ้นสุดมันบ่ธรรมดาเด้คำว่ามิจฉาเนี่ย มันบ่แม่นธรรมดาเด้มิจฉาทิฏฐิเด้ร้ายแรงกว่าหมู่เบิด มันสิวนอยู่ในนี่ล่ะ ในอบายภูมิต่างๆนี่แหละ แล้วจึงว่าจะอาจหาญเฮ็ดอันผู้ใดก็เลย ที่เราเห็นเออเฮ้ยมึงเว้าไปโลดเถอะตอนนี้มึงเว้าไป หลังจากนั้นก็สิเป็นคนบ่จักหยังคือเฮาเห็นหมูหมากาไก่อยู่เดี๋ยวนี้แหละคือเฮาเห็นพวกอันสัตว์ยืดๆยาวๆไส้เดือนเฮาเห็นพวกสังเสชะทั้งหลายที่เยือบเยือบเยือบไปนั่นน่ะคือเฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เอออันนั้นยังยังบ่ได้เจ็บปวดแสบร้อนปานใดเด้แต่ กว่าสิลากลากเบิดสิ้นของมหาเวจีทั้ง สองพัน เออกว่าสิโลลุวะมหาโลลุวะตาปะมหาตาปะ จอุสุทะ โอ้ย ยังละ สองพัน กว่าสิสิ้นจบอยู่หั่นมันเท่าใดอายุเขายืนกว่านั้นอีกเด้ มันธรรมดาเด้ เออจังว่าอย่าอาจหาญเฮ็ดอย่าไปหา บ่เป็นตาไปหาว่าอีหยังดอก ที่จริงน่ะถ้าคนที่ถึงธรรมจริงๆคือเขาสิน้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของเด้อ เอออย่าไปอาจหาญเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดแล้ว แก้ยากว่ะ แก้บ่ได้ มันธรรมดาดิแนวมันนี่ เห็นบ่พวกอดอยากหิวโซ หัวโตคนป่องแมงวันตอมยิยะยิยะน้ำหูดังน้ำปากตอมแต่บ่ตาย เจ็บปวดโยงสั่น แม้นสิไปเกิดในนรกในนรกนี่มันปวดแสบร้อนอยู่ตลอดกาลนี่แล้วบัดนี้มาเป็นเปรตอีกสิบสองชนิด หูยเป็นธรรมดาบ่ ได้ร่างกายใหญ่พวกนี้เพราะว่าจิตใจมันใหญ่มันอะมันอาจหาญมันห้าวหาญในการทำลายจักว่าล่ะ จิตใจมันใหญ่ได้ร่างกายใหญ่ดุจดังภูเขา แต่มีความอดหิวโซ่ยงสั่นไม่ตายว่าธรรมดาเด้เท่าใดกลับเด้ มันธรรมดาเสื้อสิไลมาครบสิบสองชนิดนะ โอ้ธรรมดาด้วยแต่ว่าอย่าอาจหาญเฮ็ดอย่าอาจหาญไปหาอัน น้องสั่นน้องสี่สามเณรน้อยๆผู้หนึ่งมันสิเตะตะกร้อฟุตบอลกินข้าวแลงแกงร้อนอยู่กระซังเขาก็รักษาของสาธารณะได้ นี่แหละจึงบอกว่าอย่ามาเถียงอันพวกบ่จักหยัง เออเพื่อสิรู้เข้าไปขนาดนี้จึงว่าเตือนไว้ อยู่ซื่อๆโลดให้เขาเฮ็ดจังใดเขาเฮ็ดโลดแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็รักษาสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ได้ มันทั้งมีดอกบุคคลผู้มีปัญญาเข้ามาฟื้นฟูใน ในศาสนสถานหม่องวัตถุที่เขารักษาไว้ได้เลย มาเผยแผ่ธรรมะนั่นน่ะมันทั้งมีเออ อย่าลืมว่าต้นไม้ต้นหนึ่งนั่นน่ะ มันเคยให้ความเขียวชอุ่มมันเคยเป็น งาไม้ลมไม้ใบบังแสงแดดให้คนได้แม้จะเป็นกิ่งเล็กๆแต่ว่ามันก็ทำให้ความหนาทึบเกิดขึ้นได้เด้เขายังมีอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ออกหมากออกผลซื่ออ่าแล้วก็แห้งเหี่ยวตายไป เขาก็ยังไกลกว่าพวกคนบ่บ่ฮู้จักหยังอยู่ดิบ่ธรรมดาเด้ คือแม้นว่ากบิลภิกษุนี่ สิเฮ็ดเป็นสังฆเภทก็แล้วแต่เรายังมีวันสิ้นสุด แล้วที่สุดอยู่เร็วๆนี่เออ แล้วที่สุดอยู่ในศาสนาพระศรีอริยะนี่นะ แสดงว่าเรา หนึ่งพุทธันดรขามาเอ่อ เราตกนรกแต่สมัยพระพุทธกัสสปะ แล้วก็มาสมัยของพระพุทธเจ้าโคดมเฮานี่แล้วก็มาเกิดเป็นปลาทอง เออแล้วก็เอาหัวฟาดเรือบัว ปากเหม็นน่ะปลาทองปากเน่านั่นน่ะเออลงไปตายลงไปนรกตอนนี้อยู่ในนรกแล้วเพิ่นสิไปผุดเป็นคนตอนพุ่นนะ อย่าลืมว่าเขายังมีความไกลอยู่เด้พวกเฮาเด้ เป็นจังซั่นแหละ <coughs> รักษาดูแลผลประโยชน์ของอันเป็นสาธารณกุศลยิ่งเป็นสาธารณกุศลอันทำให้บุคคลทั้งหลายเข้าสู่พระนิพพานได้ยิ่งมีประโยชน์มาก จากว่าจังซั่นแล้วแต่ว่าเนี่ยไปทำลายสิ่งที่เป็นสาธารณกุศลซึ่งเป็นแนวทางการนำบุคคลให้สู่มหาวิกิมันบ่แม่นธรรมดาเด้ เออเห็นว่าที่เฮา สมัยพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเขาสั่งเห็นบ่ เอาหนามไปโพะทางเพิ่นเอาขี้ไปท่าเอาขี้ไปฟาดใส่ นั่นขนาดนั้นเด้ นางมาคันธิยะ จ้างคนไปไล่ นั่นแหละเป็นจังซั่นจ้างคนไปไล่ ในสุดท้ายแล้ว มันก็ขึ้นมาหาเจ้าของ จากที่เคยถือกันพอจะสำเร็จแล้วนี่ก็มาผิดกันเองเด้นี่มันมาเป็นจังซั่นคือเฮาเห็นอยู่เดียวนี้แหละ พวกเดียวกันฆ่ากันเองเห็นบ่ล่ะ นั่นเป็นเรื่องของอกุศลกรรมที่เหนือสิ่งทั้งปวงที่เปลี่ยนแปลงได้เด้บ่แม่นธรรมดาเด้ พระพุทธเจ้าเฮาเฮ็ดได้ให้กับอชาตศัตรูได้เพียงนิคทันเหทันกรรมลดหย่อนผ่อนผันให้เบาบาง ซื่อๆได้นั่น ถ้าบ่ลดหย่อนผ่อนผันว่าเจ้าต้องอยู่กับสิ่งนี้อยู่กับท่านเด้ออยู่กับการดูแลมหาชนเด้อนี่เฮ็ดกับสาธารณะเด้ บ่ซั่นเจ้าสิทอกันเด้กับ เทวทัต นี่เพิ่นยังลดลงมาเท่าใด ตกนรกอยู่ หนึ่งหมื่น พระพุทธเจ้า เออบ่ซั่นก็แสนหนึ่งเที่ยวทอกันเห็นบ่แต่เขาเป็น กลับใจได้เห็นบ่นี่เป็นอนันตริยกรรมจริงแต่กลับใจได้ยังมีวันพ้นแต่มิจฉาทิฏฐิกลับใจไม่ได้ไม่มีวันพ้นมันว่าธรรมดา อะไรเห็นแล้วก็ น่าสลดใจ เฮาเบิ่งเฮาเบิ่งด้วยความสลดใจ นะเบิ่งนี่ตะกี้มันเฮ็ดแบบนั้นแบบนั้นมันเป็นสิเป็นเครื่องประกอบกันขึ้นมาทันทีเด้มันแปลกอยู่เด้ เออเฮาก็เบิ่งเบิ่งข่าวอันนั้นแหละเขาฆ่ากันดุมตำดุมตำแต่ว่ารู้ตัวนึงอยู่ทางข้างเฮานี่เออต้นหน้าต่อตารู้อันนึงคันรู้ในในในข่าวนี่อีกอันนึงฮู้บุพกรรมเขาปุ๊บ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 ขึ้นมามันธรรมดาเด้ นั่นแหละจังว่าโอ้ยธรรมดาว่ะพวกนี้เฮ็ดกรรมหยังเออมันก็พุดขึ้นมาทันทีเลยไหลลึดๆๆๆขึ้นเลย จังว่าแม่นธรรมดาเด้ออย่าอาจหาญเฮ็ดหลายนะจังซั่นเออเขาบ่ได้ไปตีไปฆ่าไผเด้ล่ะ เนาะเออ เขาบ่ได้ไปทำลายไผเด้หมู่นี่ นี่คือเว้าเรื่อง มิจฉาทิฏฐิ มีเหตุร้ายแรงยิ่งกว่าอนันตริยกรรมซึ่งอนันตริยกรรมนั่น มีการสำนึกได้เมื่อภายหลังคือเทวทัตเห็นบ่ บัดสุดท้ายเราสำนึกได้เราเงยข้างขึ้นถวายกระดูกข้างพระพุทธเจ้าขอสำนึก เออขอบูชาข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมคำว่าพระสงฆ์เว้าว่าได้แผ่นดินสูบปึ๊ดลงไปทันที เออแต่ว่านั้นเราสำนึกแล้ว นั่นแหละขณะพยายามเดินทางไปขอโทษพระพุทธเจ้าเด้นั่นน่ะ สำนึกแล้วในใจแต่ว่า กรรมตัวอกุศลกรรมตัวนั้นมันบ่ยอมจักบ่ มันบ่ให้ไปเห็นพระพุทธเจ้าได้เลย มันบ่ได้คือในหนังเด้อพวกเจ้าเด้อ พวกเจ้าเห็นในหนังนั่นน่ะ อันในหนังพระพุทธเจ้ามันบ่แม่นแบบนั้นเด้ของจริงมันอีกแบบนึงเด้อ สระน้ำที่ที่ถูกเทวทัตสูบลงอ่ะนะบ่มีสัตว์จักโตอยู่ใดเบิ่งดูมันโหดร้ายขนาดนั้นไหมมันยังมีสระน้ำเด้เขาล้อมไว้อยู่เด้บางแผ่นดินสูบนั่นน่ะใสติ้งลิงอยู่ว่าแต่ว่ามีพิษเข้าใจบ่ล่ะบ่มีประโยชน์อิหยังเลยขนาดเป็นน้ำเบิ่งดูต้นไม้แถวนั้นตายเบิดเบิ่งดูมันบ่ยอมไปกินขี้คนชั่วเข้าใจบ่ล่ะ มันธรรมดาบ่ ขนาดต้นไม้มันยังกั้นใจตายกูบ่เกิดเห็นบ่ล่ะมันมีต้นไม้แห้งๆอยู่หั่น สองสาม ต้นอยู่เดี๋ยวนี้เออ มันกั้นใจตายจากว่ามันมันบ่อยากไป ไปแปดไปใกล้จากว่ามันธรรมดาที่เจ้าเอ้ย นี่แหละมันมีตัวอย่างเขาเขาเอาแนวอ้อมไว้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ละอยู่ประเทศนั่นละอินเดียนั่นแหละ นี่แหละมันมีประจักษ์พยานเห็นหมดทุกอย่างเด้ จังว่าจะไปหาอาหารบ่นั้นเป็นเอาเจ้าของเถอะ เนาะ เจนวัน <laughs> ถึงซุมื้อซุมื้อแต่เลียตัวให้อยู่ดอกกู <laughs> ยายจอย เจ้าก็มีส่วนเด้สิบอกให้เด้อ เออเฮ็ดบ่มีสมองไว้เด้อบัดนี้ พี่น้องเจ้าเด้ เออ ก็ทำนายให้เลยก็ได้เขาบ่ย้านจักเม็ดอันเรื่องจังซี่ <laughs> เออนั่นแหละ ธรรมะ จากว่าล่ะ ปิดบังมันเศร้าหมอง เปิดเผยนั่นแหละจึงผ่องใสใจว่าล่ะเออ เป็นจังซั่นฮิปโปมันหลอดอยู่ได้ฮิปโปเออเดี๋ยวมันก็นึงกันเป็นตาหักอยู่เด้ เฮ้ย <laughs> เพิ่นหยอกกันกับผัวเพิ่นมื้อวานนี่เด้เพิ่นเพิ่นบอกผัวเพิ่นเอาอัน อิหยังกระโปงร่องยางบ่ <laughs> เอามือเฮ็ดเอาคือเฮ็ดจังซั่นล่ะมันมันมันหูหนวกว่าซั่นก็เลยต้องใส่ภาษาใบ้ว่าซั่น <laughs> ธรรมดาบ่ <coughs> นั่นแหละเว้าตลกจักหน่อย คนที่เศร้าโพด เนาะ แต่ว่าเป็นความจริงเด้อที่เว้ามานี่ บ่บ่ได้ขึ้นง่ายมิจฉาทิฏฐิบ่ได้ขึ้นง่าย นี่คิดเบื้องโลดว่ามันมีมาแล้วแต่การไหนๆ เออสมัยตาพุทธเจ้าเขาตั้งเกิดก็เฮ็ดกับพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เผากุฏิเพิ่น ขวางทางเพิ่น หา อย่าไปเบื่อเพิ่นไล่เพิ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ไล่เพิ่นพร้อมมีเบิดนะแต่ต่อมาพระพุทธเจ้าเฮาก็เป็นก็ก็ถือเขาเฮ็ดจังซั่นคือกันแม้นพระสงฆ์เฮาทุกมื้อนี่ก็ถูกมาไล่มาโลดหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นไล่มาหาโจหัดสุนหลวงปู่บัวหลวงตาบัวเฮานี่ไล่มาจนฮอดข่อยพุ่นล่ะธรรมดาบ่แต่ว่าผู้ใดผ่านอุปสรรคเหล่านี้ได้สบายเข้าใจบ่ล่ะสบายเฮาบ่ถือเอาความแพ้ไม่ถือเอาความชนะกับใครแต่ว่ามีใจมุ่งมั่นปรารถนาหวังดีกับบุคคลและสัตว์อย่างเดียวไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์เออคนที่เฮ็ดจังซี่ได้คือคนไม่มีจุดหมายไม่มีความหวังว่าจะได้ลาภสักการะความร่ำความรวยชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่มีมันเลยบ่เฮ็ดเข้าใจบ่ล่ะปฏิบัติธรรมทั้งเบิดมันสิมารวมตรงนี้เด้คำว่าปัญญาปัญญาก็ว่าเห็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายแหล่เมื่อเห็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายแหล่เห็นต้นเหตุเห็นผลกรรมเรียบร้อยแล้วสมาธิก็เกิดขึ้นเองเป็นจิตตั้งมั่นเองเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเห็นอกุศลกรรมที่สิเป็นไปในภายภาคหน้ามันจึงบ่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นคำว่าศีลโดยแท้จริงคือคือว่าไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์เนี่ยศีลตัวนี้บริสุทธิ์ละเป็นอริยะเข้าใจบ่ล่ะอริยะแปลว่าผู้บ่เบียดเบียนผู้ไม่ฆ่าผู้ไม่ทำลายผู้ปล่อยมือจากบาปผู้ผู้บ่มีความกังวลในความอยากได้บ่อยากได้บ่อยากเป็นหยังนี่ต่างหากจึงบอกว่าปัญญาจังมาสมาธิจังมาศีลเนี่ยเออศีลสมาธิและปัญญานั่นคือหลักวิชาการเออคิดเบิ่งดีๆโลดเด้อเพราะท่านมีผู้ใดรักษาศีลได้ดอกแม่นสิรุ่นใดก็แล้วแต่ที่แรกต้นมันเลยไล่มาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเฮาผู้โลดตะกี้บ่มีผู้ใดมีศีลดอกแม่นว่าล่ะคิดเบิ่งดีๆเด้อคือพระพระหยังพระองคุลิมานบ่นายจุลคาตบ่จังซี่มีศีลมาทางใดเมื่อมาฟังแล้วก็เห็นต้องถูกตามความเป็นจริงได้แล้วก็บุกหันเข้ามาสังเกตตัวเองเป็นสมาธิแล้วก็เมื่อรู้แจ้งแท่งตลอดตัวนั้นก็ละออกเลยก็เป็นศีลขึ้นมาเองนั่นแหละจึงเรียกว่ามัคคะสมัคคีธรรมร่วมกันเป็นหนึ่งแล้วจึงเข้าสู่อริยะทีนี้พวกเฮาก็ฟังไปบัดนี้ข้อยสิร่วมมรรคให้พวกเจ้าศีลสมาธิปัญญาปัญญาสมาธิศีลเออมรรคมีองค์แปดร่วมอยู่ไสเออเฮาสิดับภพดับชาติดับความคิดดับอยู่ไสลมหายใจเด้อเอาง่ายๆแต่ละคนสติคือลมหายใจเออจะเอาพุทธวจนะมายืนยันก็ได้เมื่อพวกเธอทั้งหลายไปอยู่ในถ้ำเงื้อมผาเรือนว่างเห็นบ่ล่ะคูขาเข้าตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น รู้ลมหายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้สั้นก็รู้นี่ไหม เลยบอกว่าสติทุกคนขอให้เป็นสติในลมหายใจเด้อ เออมันสิเป็นระงับความคิดของเฮาเองดอก นี่แหละจึงบอกว่า ถ้าว่าตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น คนเขาว่าคู่ขาเข้าก็บ่ได้บอกท่าเด้ล่ะ อยากบอกบ่ได้บอกว่าหลับตาหรือมืนตาอีกเนาะเออตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นเออเข้าไปเราพวกเธอทั้งหลายตรงคู่ขาเข้าตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติรู้หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้นออกสั้นก็รู้ว่าสั้นนี่ไหม เออบัดนี้เอาสติไปไว้กับลมเด้อไผก็ดีเออจะไปคิดยากผู้ใดตายในลมได้เออมันก็บ่มาท่านแหละ มันสิระงับดับความคิดได้จากบ่ล่ะเออถ้าสิเว้าตามปฏิจจสมุปบาทยาวแต่เราเว้ามาหลายก็แล้วว่าเว้าสั้นๆโลด เออพวกเจ้าจะไปหาอรหันต์ทั้งใดหาในหูดังเจ้าของโลดเออเข้าใจว่าล่ะ บ่ได้ว่าบ่มีผู้ใดว่าปกป้องคุ้มครองเฮาได้อีกเออไล่มาเลย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครองเฮาบ่ได้นอกจากสติเฮาเองเข้าใจบ่ เออ ผู้ใดสิไปเฝ้าอยู่หั่นถ้าเมื่อไรเนี่ยเราอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกเลยสติ อยู่กับลมหายใจสมาธิเกิดจิตตั้งมั่นสถานที่นั้นอันเป็นทิพย์บ่ต้องไปเรียกร้องไผมาเขามาเอง เนี่ยมันก็มี แต่ว่า เฮาเด้เป็นผู้สร้างเหตุมันก่อนมันจังมาเข้าใจบ่ล่ะ เฮาได้เป็นผู้สร้างเหตุเหตุที่ลมหายใจนี่นั่นแหละมันจึงมีเหตุแห่งความสมปรารถนาเออล่วงลึกเข้าไปว่าเทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเขามาเอาเองดอก เออพระอินทร์กับท้าววิษณุทั้งหลายนั่นน่ะ เออมาตรีเทพบุตรทั้งหลายเขารักษาไผเขาดูแลไผเขาเคารพไผ เคารพบุคคลผู้ถึงพระรัตนตรัยพุทธธรรมสงฆ์ นะเคารพบุคคลผู้เลี้ยงมารดาผู้เลี้ยงบิดาเลี้ยงบุตรภริยาเนี่ย ผู้รักษาศีลผู้ประพฤติพรหมจรรย์พวกอะไรสิบชนิดผุนได้ธรรมดาบ่ นั่นแหละ จังว่าบ่บ่ต้องไปเอิ้นผู้ใดมาดอกมันบ่มาดอกเพราะว่าตัณหามันเอิ้นเข้าใจบ่ล่ะเอาความอยาก ก็ของเองสิให้ผู้อื่นมาเสกความอยากนี่มันบ่มีทาง ฉะนั้นบ่ต้องอยาก รู้เข้ามาลมหายใจนั่นแหละหรือมันน่าอัศจรรย์เด้มันได้เองดอกทั้งทั้งที่บ่อยากได้บ่อยากได้จังได้เอออยากได้บ่ได้ เข้าใจว่ายายนวล ได้เราว่าเงินแสน ก็จังสั้นตัวเออ แม่นบ่ล่ะจังสั้นตัวอีอีอีสอบบ่ได้นั่นมันมาทำสมาธิมันก็ยังไปสอบได้หลายคนเราได้บ่เป็นแต่ผู้เดียวเด้มันหลายแล้วเป็นสั้น มันบ่อยากได้แต่ว่ามันก็ได้เนาะ จังซั่นแหละ แต่ว่าให้ทุกคนคำว่าสตินี่ลมหายใจเด้อสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกเอาอยู่เท่านี้แหละเราต้องสร้างเหตุซะก่อน ผลมันสิเป็นเราเองดอก หดน้ำต้นไม้เขาบ่ได้หดปลายหดผลมันเด้ หดเงามัน เข้าใจว่าเงามันหูดังกันไหม เออเขาหดน้ำเนี่ยลดที่พื้นนี่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเฮ็ดจังใดเนาะทำให้บ่อยทำให้มากเออสิว่าเพียรพยายามก็สิบ่เข้าใจอีกวิริยะก็สิว่าบ่เข้าใจอีกเนาะเออทำให้บ่อยเฮ็ดดูๆหันเข้ามาเบิ่งลมดูๆแหม เฮ็ดดูเข้าดูเข้ามันก็ระงับดับสังขารเองตัวสังขารแปลว่าความคิดมันก็หยุดความคิดแต่บ่มีความคิด มันก็บ่มีแนวอยากได้ตัวเออคนเฮามันมันมีความคิดตัวนึงมันเห็นรถปั๊บมันอยากได้นั่นล่ะเออนั่นแหละมันจะสร้างระบาดนี่โอ้รถสีขาวรถสีแดงรถสีแหล่ ก็ว่าไปได้คิดปรุงแต่งสิหาเงินนั่นแหละเกิดความรู้สึกนั่นแหละเป็นภพ มันไปเกิดแบบนั้น เอออย่างน้อยๆแม่นเฮามาเฮ็ดอายุวัดนี่ก็ระงับดับภพลงได้เท่าใดภพเด้ เออมาทำท่านิ่งอึ้งอยู่ในวัดนี่เนาะยายนวล เออให้มันได้หนึ่งนาทีเนี่ยเด้อโอ้เจ็ดล้านภพเจ้าดับได้ในหนึ่งนาทีเข้าใจบ่ล่ะ เจ็ดล้านภพชาติเด้อ หนึ่งนาทีต่อเจ็ดล้านธรรมดาบ่ แล้วไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้ก็จะได้ภพบัดนี้นอกนั้นก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นว่าตายจังสิไปได้ภพนั่นน่ะเกิดอยู่ในความรู้สึกเฮาปุ๊บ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 คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเรื่อยเรื่อยความเร็วของมันเกิดดับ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 พร้อมกันแต่ว่าพอดีกับตายปั๊วลงไปไปคิดฮอดอันกำลังอันอยากแบ่งสวนดูสิไปนรก จื่อไว้เด้อ ไปนรกเด้เจ้าจะคิดว่าเจ้าสิไปสวรรค์บุญสิบ่แล่นมาหับบ่เจ้าบ่คิดถึงเข้าใจบ่ล่ะ เจ้าบ่คิดถึง เจ้าคิดถึงหน้าต่างหากเจ้าก็ไปหั่นแหละแต่ลองเจ้าคิดถึงพระพุทธเจ้ามึงรู้นั่นน่ะก็ไปของมันเองอีกนะเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะสันถามกันว่าเขาจักหยังนำ เอาไปมาศูนย์ใส่คน <laughs> เออนั่นแหละอย่างน้อยๆเจ้ามีความสงบหนึ่งนาทีเจ้าดับลงไป เท่าใดล้านภพเข้าใจบ่ล่ะ สิภาษาหยังกับคนที่เขาเห็นอยู่ตลอดตลอดตลอด เห็นอยู่ตลอด <coughs> จะไปคิดยากคำว่าทรงฌานเจริญฌานสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดลมหายใจเท่านั้นรวมอยู่ในนี่เบิดเลยมรรคมีองค์แปดอยู่ในนี่ศีลสมาธิปัญญาปัญญาสมาธิศีลอยู่แค่ลมหายใจแล้วเอาจุดอุณาโลมคืออาการปิตินั่นแหละเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในฌานภพเกิดบ่ได้เข้าใจว่าล่ะเฮ็ดไปดูเขาดูเขามันก็ชินเขาชินเขาชินเขาบ่อยากได้หยังนั่นตัว ฮิปโปป่าผัวมาบวชตัวบาดนี้ แม่นว่าล่ะ <laughs> เฮ็ดอันเงียบๆกันอยู่อัน <laughs> โอ้ยจะคือนั่งกวางก็เลยเอามันไปปั่นซะไปอย่างเฮาแม่ <laughs> มันเฮ็ดมือจังซี่ล่ะ มันดีๆเลย <laughs> ไปยืนเบิ่งอยู่โอ้ย ช่วงนี้เฮ็ดจัง เอาล่ะพอ
สาธุ